สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ปักหลังของเดือนพฤศจิกายน คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมให้กับบุคคลจำนวนมากนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายอาจจะไม่ครอบคลุมกับทุกท่านทุกคน ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะดีไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมค่ะ หมอจัดมาให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่ให้กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรกสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจนเนี่ย ไพ่ใบแรกคือ The Judgment แล้วมี The Lover มีเก้าถ้วย ภาวะอารมณ์ของชาววันอาทิตย์ในปักเนี้ยเต็มไปด้วยความสบายใจนะคะ The Judgment มันแทนการหวนคืน หวนคืนของความรัก ถ้าท่านใดที่เฝ้ารอข่าวคราวใดๆจากคนรักคู่ครอง ไม่ว่าจะต่างถิ่นแดนไกลอะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนี้ และข่าวดีนี้จะนำมาซึ่งความสุขใจของคุณ มันเป็นไพ่ของ The Lover ที่ตามหลังมานะคะ นั่นแสดงว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายการใช้ชีวิตร่วมกันเกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์นะคะ และความรักครั้งนี้ถือว่าเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบในอีกรูปแบบหนึ่ง และถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องมือที่สามแทรกแซงเข้ามา ในรอบนี้น่าจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ และในขณะเดียวกันไอ้การที่มีมือที่สามแทรกเข้ามาไม่ว่าฝั่งไหนจะพามาก็ตาม และผู้ที่พาเข้ามามีความเชื่อมั่นว่าจะควบคุมสถานการณ์นั้นได้ ตอนนี้ความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าใครจะพามือที่สามเข้ามา คนวันอาทิตย์เองจะเป็นคนพามา หรือคู่รักคู่ครองพามา คนทั้งคู่มีความรู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์เหล่านี้ได้ และจะมีแต่ข่าวดีๆเข้ามาให้ได้ชื่นชมได้รับ รู้สึกสบายใจกับเหตุการณ์นี้พอสมควร เดี๋ยวจะมาดูว่าตอนท้ายมันคืออะไร เพราะไพ่เปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะที่เลือกเมื่อคู่นี้ มาดูฝั่งคู่รักคู่ครองขึ้นเดอะซันรู้สึกดีไม่ต่างกันเลยค่ะ หนึ่งดาบบอกว่าภาวะสถานการณ์ใดๆที่มีปัญหาระหว่างกัน มีการได้เคลียร์ได้จัดการแล้วตรงนี้มันเป็นตัวบอกเลยว่ามีการเคลียร์มีการจัดการแล้วจะมีข่าวดีเกิดขึ้นคู่นี้จริงๆ มีการเฉลิมฉลองมีการเริ่มต้น สร้างชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คกระเป๋าไปอยู่ด้วยกัน ทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือแต่งงานแต่งการอย่างถูกต้อง หรือแค่ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นที่รับรู้ในวงสังคมว่าคู่นี้จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว เรียบง่าย ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกของคนวันอาทิตย์และคู่รักรู้สึกดีกับมันมากๆ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีอัศวินถือไม้เท้า มีสิบถ้วยดูสิไพ่ความรักที่ดีกัน ลงเอยการเป็นครอบครัวกันเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจน แสงสะท้อนนะไพ่ดำเจีย และไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ห้าถ้วย สถานการณ์ปัจจุบันของชาววันอาทิตย์กับคู่รัก ค่อนข้างหอมหวานนะคะ แต่กลับมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ เอ่อ เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ การใช้ครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันร่วมกัน อาจจะมีอุปสรรคเรื่องงานเรื่องภาระหน้าที่ เพราะอัศวินถือไม้เท้าเกิดขึ้นก็คือคู่รักคู่ครองอาจจะต้องทำงานที่ต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆ ไปต่างจังหวัดอยู่เรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์เดินทาง อยู่เรื่อยๆ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่นี้ มันจะออกเป็นแนวความรักระยะไกล และถ้าหากคู่ใดที่ไม่ใช่ความรักระยะไกล ให้ระวังอย่างที่หมอได้โปรยหัวไว้ข้างต้น เพราะมันมีไพ่ The Lover มันไม่ใช่ความรักระหว่างคนสองคนอยู่แล้ว แล้วมันมี เก้าถ้วยเข้ามาสนับสนุน มันยิ่งมาย้ำไอ้ตัว The Lover ตรงนี้ว่า ไม่ว่าใครจะพามือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วคิดว่าจะจัดการกับปัญหานั้นได้ เคลียร์ได้ เคลียร์จบ พอถึงเวลาที่คุณ กลับมาอยู่กับครอบครัว มาอยู่กับความรักที่แท้จริงที่คุณเลือกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหา ที่งอกเข้ามาโดยที่คุณคิดว่าจัดการได้ มันจะตามมาหลอกหลอนนะที่สุดนะคะ ถ้าคู่ไหนที่ห่างไกลกัน เพราะว่าภาระหน้าที่เขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ก็ถือว่าความรักและหน้าที่การงานจะนำพาให้ได้พรากจาก อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน แต่ถ้าไม่ใช่ ไพ่ห้าดาบกับไพ่ห้าถ้วยมันมาเฉลยว่า แล้วมันตีกระทบเข้ากับ The Lover กับเก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นตัวบอกเลยนะคะว่าถ้ามีปัญหามือที่สามแทรกแซงแอบซ่อนเอาไว้เนี่ย มันจะตามมาหลอกหลอนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วจะอยู่แบบ จูออนเลยไม่ไปไหนอ่ะ จะแทรกอยู่อย่างเงี้ย สลัดก็ไม่หลุด พูดยากอยากเอาชนะมาเพราะอยากเอาชนะนะคะไอ้ห้าห้าดาบเนี้ย แล้วถ้าไม่ใช่ปัญหา เรื่องมือที่สามเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันเองมีอะไรที่ซุกซ่อนเอาไว้แล้วไม่ได้บอกปกปิดปิดบัง อาจจะแอบทำอะไรที่นอกเหนือ จากข้อตกลงได้พูดได้คุยกันแล้วบอก อาจยกตัวอย่างนะคะห้ามเล่นเกมห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นแต่คู่รักกลับย้อนกลับไปทำแล้วคุณจับได้ในภายหลัง ตรงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจ แล้วที่สุดเนี่ยถ้ามันจะมีปัญหามันจะเกิดปัญหาจากทิฏฐิมานะอยากเอาชนะ อยากเอาชนะจากใครหนึ่งถ้ามีมือที่สามไอ้มือที่สามนี่แหละอยากเอาชนะ สองถ้าเป็นปัญหาระหว่างกันผิดข้อตกลงอีกคนหนึ่ง เหมือนอยากจะเอาชนะ อยากให้ความประสงค์ของตัวเองอ่ะได้รับการยอมรับแล้วทีนี้อีกคนนึงก็ยึดมั่นสัญญาว่าก็สัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ทำทีนี้เราจะทะเลาะกันเพราะเอาชนะกัน ทั้งๆที่เริ่มต้นมีความสุขดีนะคะ จะมาเสียหายก็เพราะอย่างนี้คนที่กรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองนะมือที่สามแล้วก็อยากเอาอยากเอาชนะค้าคานกันเองและกรณีสุดท้ายกรณีที่สามต้องห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่เพราะผู้ใหญ่มอบหมายมา จึงเป็นอุปสรรคใหญ่ไม่ไปก็ไม่ได้ขัดก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอาจจะได้คำสั่งจาก เจ้านายหน้าที่การงานบีบให้ไปก็เลยต้องไปเลยทำให้ อาจจะไม่เข้าใจกันยังไงลองคุยกันดีๆนะคะไอ้ช้อยที่สามเนี่ยยังพอคุยได้เพราะไอ้หน้าไพ่ห้าถ้วยกับห้าดาบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสามกรณีในนี้ค่ะ ไปหาตรงกลางคุยกัน แล้วปัญหาจะจบได้ด้วยการลดทิฏฐิมานะไม่เช่นนั้นมันจะ หันหลังให้กันเพียงเพราะ อยากเอาชนะเท่านั้นเอง ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะหาทางเคลียร์ให้ลงไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นมาถามเพราะว่าไพ่มัน สามารถอ่านได้ในรูปแบบนี้ ถูกแบ่งเป็นสามหัวข้อเนาะเดี๋ยวมาดูคนโสดว่าคนโสดวันอาทิตย์ในปักเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนไกลๆที่หมอห่างหายไปสามเดือนสี่เดือนเนี่ย มันเกิดจากการขาดเงินทุนในการทำคลิปนะคะ ยังไงถ้าหาก เป็นไปได้นะคะกดแชร์ให้หมอด้วยเพื่อจะได้ช่วยให้ มีการดูที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าคลิปคลิปหนึ่งอ่ะของช่องหมอนินเนี่ยจะมีคนดูแค่หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเท่านั้นแหละค่ะ มันไม่สามารถสร้างรายได้มาเลี้ยงชีพได้นะคะ ไอ้นี่หมอหายไปเนี่ยก็เพื่อจะไปหาเงินมาเป็นทุนในการทำคลิปต่อๆไปแล้วค่ะ ถ้าหากได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ชม กดแชร์ให้สักนิดนึง คลิปไหนก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวคนเขารู้ว่าเราเกิดวันไหน กดแชร์คลิปไหนให้ก็ได้ แค่นี้ก็เป็นการช่วยหมออีกทางหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องหายไปหาทุนมาอีก เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูคนโสดวันอาทิตย์กันเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่คนโสดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่คนโสดวันอาทิตย์ปักนี้ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เอามีแต่ Tower มาเชียร์ King ถือดาบ ใบที่สี่ The Hierophant ใบสุดท้ายหนึ่งดาบ มีไพ่ซ้ำนะคะ เดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ค่ะ เอาละค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ไพ่สำหรับคนโสดวันอาทิตย์ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันอาทิตย์ ขึ้น The Chariot ภาวะอารมณ์ของ ชาววันอาทิตย์ในปักนี้ค่อนข้างจริงจังนะคะ จริงจังกับทุกเรื่อง แล้วก็ พร้อมที่จะเปิดใจเปิดตัวเอง แต่ในความพร้อมเนี้ย ออกจะแนวใจร้อนสักนิดหนึ่ง ถามว่า ตำแหน่งความรักใหม่มีเข้ามาหรือไม่ เป็น The Tower เลยค่ะ เข้ามาก็ไม่ค่อย เขาเรียกว่าเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวน่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ต้องตอบตามตรงนะคะ การเริ่มต้นของการเรียนรู้รู้จักกันเนี่ย ถ้าหากจะมีเข้ามาเข้ามาแบบอุบัติเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สายสัมพันธ์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เหมือนดูใจกันมากกว่า ความสัมพันธ์ อย่าเรียกว่าจีบกันเลย หยั่งเชิงกันมากกว่า คนคนหนึ่งอาจจะเข้ามา จู่โจมสักนิดนึง ไม่นิดแหละ The Tower เนี่ยจู่โจมเยอะ แสดงออกไม่ค่อยตรงใจกับชาววันอาทิตย์สักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เป็นคนจริงอ่ะ คนกล้าที่อะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะเรียนรู้เราไม่ปิดกั้นตัวเอง ก็เลยเปิดใจที่จะรู้จักและเรียนรู้ แต่ไม่ได้จัดวางไว้ในสถานะความรักนะคะ ถือว่า คนวันอาทิตย์ชาญฉลาดพอที่จะเลือกที่จะคบที่จะมอง เพราะลักษณะการเข้ามาเนี่ยถ้าว่าฟาดเปี้ยงมาเนี่ย ก็ไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวหรอก ผีผลัก <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ได้รู้จักรู้จักแต่ก็ไม่ถึงขั้นตัดรอน เพราะสายสัมพันธ์มีคิงถือดาบมี เอ่อ The Hierophant อาจจะอุ๊ยขอโทษทีค่ะ เตะขากล้อง อาจจะมีการทำอยากจะเอาชนะคะคานกันขึ้นมาระหว่างความสัมพันธ์ก็เป็นได้ ความสัมพันธ์มันลักษณะหยั่งเชิงกันดูเชิงกัน บางทีอาจจะ พานให้ให้เครียดไปอะไรอะไรไปด้วยก็ได้ แต่มันยังมีบางเรื่องนะคะ The Hierophant เข้ามาสถิตก็ยังมีบางเรื่องที่มีความเกรงอกเกรงใจกันอยู่ ยังมีอะไรคานอำนาจกันอยู่ ทำให้ความสัมพันธ์ดู จะ ไม่ค่อยคืบหน้า พานจะพาให้เครียดแต่ด้วยความเป็น The Chariot นะคะนักรบเนี่ยไม่แพ้ใครอยู่แล้วเข้ามารูปแบบไหน ประมาณว่ากล้าเข้ามาก็กล้าคุยอ่ะ แต่ก็คุยอย่างมีเชิงมีกึ๋นมีสมอง อาจจะมีบางอย่างถ้าหากบอกปัดไปเลยอาจจะทำให้เรื่องบานปลาย เช่น ชวนทะเลาะไปเลยก็ได้ ไอ้ด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างมันบีบมันบังคับทำให้ต้อง คุยคุยไปเถอะ จะลดความขัดแย้งลงอาจจะด้วยภาระหน้าที่บางอย่างมันยัง ต้องเจอกันอยู่งานมันต้องประสานกันอยู่ เลย จำเป็นต้องเรียนรู้รู้จักไปแบบไกลๆแกนๆนะคะเดี๋ยวมาดูว่าไพ่สำรับนี้จะชี้แนะและตักเตือนอะไรบ้าง ควีนถือถ้วยค่ะ The Moon และหกเหรียญเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ดูชัดๆนะคะ เอาละค่ะไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่า กับสายสัมพันธ์ที่เข้ามาครั้งนี้เนี่ยส่วนหนึ่ง ถึงชาว วันอาทิตย์จะดูสตรองดูเข้มแข็งดูลักษณะเป็นคนใจนักเลงอ่ะ กล้าได้กล้าเสียแล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรในขณะเดียวกันคุณก็มีความเมตตาและความใจดีอยู่ในนั้นเพราะมันถูกสะท้อนด้วยไพ่สามใบเนี่ยค่ะแทนคนที่ใจดีและมีเมตตา คนคนนี้ที่เข้ามาที่คุณพูดด้วยคุณเจรจาด้วย ด้วยความเขาเรียกว่า เห็นใจผู้คนมากกว่า คุณมองเห็นความไม่ไม่โอเคในบางอย่างของเขา เหมือนคุณอยากจะปลอบประโลมจิตใจทำให้เขา เบาลง คลายความ รุนแรงอะไรบางอย่างลง ด้วยความเมตตาล้วนนะคะที่สุดแล้วอ่ะความสัมพันธ์ของรอบนี้เมื่อมี The Moon บอกว่าเมตตาอย่างไร The Moon บอกว่าเมตตาอย่างไรก็จงมีความระมัดระวังใจเอาไว้ด้วย Protect ตัวเองไว้ให้ดีคุณเคย Protect ตัวเองแบบไหนดูแลตัวเองดีขนาดไหนขอให้ อย่ากาดตก ถ้าไม่อยากวางคนนี้ไว้ในตำแหน่งคนรัก ก็บอกเขาไปว่าเราเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี อ่าเป็น คนที่ ปรึกษาหารือให้ความ ชี้แนะให้สติปัญญาเรื่องธรรมะอะไรอย่างนั้นไปเลยนะคะไม่เช่นนั้นแล้ว The Moon มันจะทำให้ The Moon กับ The Tower มาเจอกันมันจะทำให้คุณปวดหัว แต่ที่สุดแล้วความใจดีความมีเมตตาของคุณจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแต่มันยังไม่ได้เป็นคู่รักกันในตอนนี้นะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งที่เขารู้สึกไปคนเดียวน่ะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกร่วมด้วยขนาดนั้น ก็ขอให้แสดงความชัดเจนเข้ามาเอ่อให้เขาเห็นด้วยก็แล้วกัน ส่วนถ้า ไม่มีใครเข้ามาเลย The Tower มันแสดงถึงความไม่มีใครที่เป็นเรื่องคู่รักเข้ามาหรอกมันจะมาเข้ามาเหมือนเหมือนคนที่มีความไม่สบายใจบางอย่างแล้วมาเจอคุณอยากได้คำปรึกษาหารือมากกว่า พอพูดคุยกันไปแล้วให้คำปรึกษาเราดีกับเขา เอกมโนโทจินตนาการจึงเกิดขึ้นในฝั่งของเขาอะค่ะดังนั้นคุณต้องชัดเจน ว่าการพูดคุยการที่เราเปิดรับเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเป็นกัลยาณมิตรนะไม่ได้คิดเรื่องชู้สาวเป็นเพื่อนกัน ทำบุญทำทานร่วมกันอะไรอย่างนี้ไปนะคะต้องชัดเจนนะแล้วความสัมพันธ์มัน จะได้เพื่อนที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงคนที่ใช่ยังไม่ได้มาในปักนี้นะคะจะมีคนที่เข้ามาพึ่งความใจดีความใจกว้างของคุณอาจจะมาขอคำชี้แนะแนะนำสุดท้ายพอเราดีด้วยเขาอาจจะมโนอะไรขึ้นมาก็ได้นะคะก็ระวังใจตรงนี้ไว้ด้วย ก็ถือว่าอ่านครบทั้งหมดแล้วนะทั้งคนที่มีคู่รักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนแล้วก็คนโสด ส่วนคนที่มีคู่รักไปทำบุญเกี่ยวกับ ถวายน้ำให้พระอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์สักหน่อยนึงอุปสรรคบางอย่างของคนที่มีคู่รักคู่ครองอีกข้อนึงที่หมอลืมบอกนั่นก็คืออาจจะเป็นเพราะผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนหรือสังคมเพื่อนไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้แล้วมาเป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะแรกๆก็เหมือนจะดีพอ ดูๆกันไปแล้วเราเราสองคนน่ะระหว่างคนวันอาทิตย์และคู่รักคู่ครองอาจจะรู้สึกดีต่อกันแต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไอ้คนที่อยู่รอบข้างกลับมาเป็นอุปสรรคทำให้รู้สึก สั่นคลอนความสัมพันธ์นะคะยังไงค่อยๆเคลียร์อุปสรรคตรงนี้อุปสรรคใดๆของคนที่มีคู่รักคู่ครองชาววันอาทิตย์ที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาด้วยวัตถุประสงค์เดียวอยากเอาชนะเท่านั้นเอง ขอให้ใช้สติในการแก้ไขปัญหาลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งกับคนที่อยากเอาชนะมากๆเนี่ย สู้ไปก็ไม้คานหักค่ะไม่ไม่คุ้ม อย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าอย่างนี้ดีกว่า ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายส่วนคนโสดไปทำบุญ สร้างโบสถ์สร้างวิหารเติมน้ำมันตะเกียง ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอามาเคลียร์เรื่องตรงนี้นะคะคนที่เข้ามามันจะได้เข้ามาแบบสดใสซะบ้างไม่ใช่เข้ามาแบบ ท่ามกลางความไม่พร้อม พาให้เราปวดหัวตามไปด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ ถ้าหากหมอตอบคอมเมนต์ช้าอ่านไลน์ช้าก็อย่าเพิ่งโกรธ แล้วก็ทักมาขอให้ทักเป็นสวัสดีเป็นอะไรก็ได้นะคะ อย่าทักมาแปลกๆ แล้วแบบโปรไฟล์ไม่มีรูปคนแล้วใช้คำว่าทักคำเดียว หมอกลัวค่ะ เพราะหมอเคยเจอประเภทโรคจิต หมอจะไม่เข้าไปอ่านนะคะ หมอกลัว เคยเจอแล้วมันจำอะค่ะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้หมอนินด้วยนะคะ หมอจะได้ไม่ต้องหยุดไปสามเดือนสี่เดือนเพื่อไปหาทุนทรัพย์ในการทำงาน เราจะได้อยู่ดูกันยาวๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ